หลักจังเลยสวัสดีครับทุกคนเรามาดูคลิปผมนะอันนี้มันแบบอ้าว ไม่รู้ขอขอขอดีก็แล้วกันนะ ถ้าคลิปนี้อะไรก็ขอข้าพเจ้าขอขออภัยด้วยกัน โคตรหลักเลย เอ้ย เอ้ยรอด้วยสิโดนไล่อยู่เนี่ยอยู่ไหน โดนแล้ว แล้วต่อเราต้องไปทางที่มันบอกเขียนว่าเมืองสงบสุขอะนั่นอะตามมา ไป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  เราต้องไปที่เมืองสงบสุขให้ได้ อ่ะจมน้ำจมน้ำ โหเริ่มเขาเขาเริ่มมาก็ เอาแล้วแล้ว อ๋อคือ คือไม่ได้ ไปไปไป เมืองอ้าวนี่นี่ไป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  อันนี้เพื่อนเอง อย่าลืมกดติดตามอ่ะชื่อชื่อช่องชื่อวายยูยูอะไรสักอย่างแล้วกันเดี๋ยวจะแท็กไว้ให้แล้วกัน ไปไปไป go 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 โอ้ไม่ไม่ไม่ลบลบนี่ไอ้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 อันนี้คนบอกว่า ปลอดภัยปลอดภัย ไปไปไปบอกว่าถ้ามีอาการเลยขอขออภัยด้วยครับ นั่งกันนั่ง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 ใครก็ได้มานั่งวีแชร์หน่อย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมามานั่งมานั่งเก้าอี้เรานั่งเก้าอี้ เนี่ยเก้าอี้ตรงนี้ เฮ้ยนั่งเก้าอี้เร็ว นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ได้แล้วอยู่ในหมู่บ้านแล้ว อย่าอย่าอย่าไปนั่งเลยไปซื้อซุปไปซื้อซุปกินดีกว่า ซุปอยู่ไหนนะ ตะขายเหรอเฮ้ยไหนซุปอ่ะ โอ้ยแหลก
ดีกว่าแบง เอาดีกว่า
มันไปไปหาซุปก่อนซุป ซุปอยู่ไหนนี่ไง ไม่ใช่
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวขอดูคลิปล่าสุดหน่อย
โห โหเพื่อนเพื่อนผมไปแล้วเพื่อนผมบิดละ เดี๋ยวเราหาต้องหาคนขายข้าวก่อน ว้าวข้าวผัด ว้าวแล้วโอ้โหข้าวข้าวฟรีเหรอเอาต้มยำกุ้งเลยมานี่อ่ะต้มยำกุ้ง ว้าวอาหารคืออร่อยมากให้สิบเต็มสิบ งอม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  ว้าวอร่อยจังเลย แซ่บอีหลี โอ้ สับปะหุ้งด้วยเฮ้ย ตุนตุน ตุนตุนตุนไว้เยอะ เออมีตังค์อยู่ร้อยเจ็ดสิบห้ากว่าบาทนะ อ่าร้านนั้นนี่คืออะไร กฎหมายยามต้องได้ต้องจ่ายภาษีไม่ ต้องอ๋อ โอ้ยขึ้นมาทำไมขึ้นไปไม่ได้อะ
เนี่ยแม็กช่องเขาชื่อว่า Y O O ขีดล่างศูนย์หนึ่งสองสองอ่ะ
อ๋อคนไม่ต้องกดติดตามมานะกดไปกดไปเพื่อนผมพูดไปแล้วนะกดติดตามกันได้เลยใครไม่กดติดตามขอ ขอให้เป็นซิกมาตัวตัวอ้วน
ผมผมจะบอกว่าถ้าใครไม่กดติดตามช่องผมแล้วไม่กดติดตามช่องเพื่อนผม ผมจะขอให้เป็นสกิบิดี้อกหักรักซิกมาแล้วกันนะครับ
ไอ้นี่มันก็เบียวอย่าไปยุ่งมาเลยไปเราเราไปบุกดีกว่าต้องไปเครื่องมือกันแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราก็สู้กันไหมวะ ขวานเหรออยากได้ขวานนะ
อย่าไปเข้าน้ำก่อน
ทำไมอ่ะ ถ้าไทย ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งผมอยากได้ต้มยำกุ้ง ไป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 หาซอสกันดีกว่าซอสอาร์ตออนไลน์ นี่ไงซอส ใครก็ได้ขายซอสที ดาบที่ดีดาบวันละพันนะ นั่งหน่อยนั่งให้หน่อยนั่งให้หน่อยนั่งให้หน่อย บอกก็ดีนะ นั่งเองก็ได้ มาโดนดาบราคาเท่าไหร่ ดาบห้าสิบบาท นี่ดาบห้าสิบบาท โอ้น่าจะไม่มีอะไรเลย งานที่ดีหนึ่งพันบวกเจ็ดสิบอนุมัติคือ work start keep อ๋อโอเค งาน เออมายืนอะไรตรงกลางอ่ะ อืม เอ่อไปไหนกันครับ ไปกันเลย มาดูกันว่าเพื่อนจะพาพวกเราไปไหน อืมไปกันเลยแต่แต่แต่นั่นนั่น มีตังค์เจ็ดร้อยกว่าบาททำอะไรดี คนเลยบัมเอาเอาเอาโอ้ตัวได้เย้ นี่เป็นเอ่อเรียกว่าอะไรเป็นพลเมืองที่ดีจริงๆ
แม่ยังหนูก็
แต่อย่าเพิ่งพูดเรื่องแบบอื่นขอรับท่านข้าพเจ้ากำลังเล่นอะไรอยู่ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อน
โอ้ย เล่นกับรักที่ยางตายให้จบอะ
อ่าฮะ เอ่อคุณคุณหยงคุณฟังผมไหม ผมถ่ายคลิปอยู่ไอ้
ผมก็ถ่ายคลิปอยู่
อืมอร่อย อืมนี่เมืองเอ่อครับครับน้องอะไรครับคุณหมอ หมอเขาติดรถไปด้วย N N คืออะไร อะไรน่ะ
ต้องช่วย
อ๋อโอ้ขอบคุณมากครับคุณเอ่อ พูดอะไรอะแบทบิลดิ้งไม่เลยครับ ขอบคุณที่ไปส่งรถนะครับ อืม อ๋อโอเค เอ่มพาไปที่ใคร ขอบคุณนะ ไปอารีนานะครับ แล้วตกปลาดีกว่า
ไม่ถูกเลย
อารีนาเอ็นคืออะไร โอเคแหว เรามากวนเขากันนะครับด้วยการพิมพ์คำว่าโอริโอใส่เข้าไป คณะ ผมอ่านถูกไหมก็ บอกมาก่อนแล้วกันใครอยากรบกวนเสือฟรีอย่าลืมขอกดไลค์กด subscribe แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงมานะครับ อืมถ้าใครพิมพ์ก่อนก็ก่อนเด้อจาน โอเคพิมพ์กัน O R E O โอริโอ ผมอยากกินโอริโอ เอ่อ โอริโอครับ ผมอยากกินโอริโอ คลาสรถยนต์
เดี๋ยว
คาเฮียยนต์ มันมีรถโกคาร์ทขายมั้ง อืม
เอาล่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม
โอ้ย เพื่อนโอ้โหเพื่อนผมพูดโคตรดังเลยอะ ไปก่อนแล้ว ร้อยวางวางแล้วเพื่อนผมหายแล้ว ราคารถโดยสาร คา คาคันเล็กๆสำหรับคนเดียวใช่ไหม double car ทำไมโอ้ยรถแข่งอยากได้อ่ะ มันบึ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 นน่าจะแรง แต่มันใช้ได้ แป๊บเดียวนะนั้นก็เอาคาแหละ แต่ปุ๊บปุ๊บนี่ได้คาแล้ว อืม ไงคาของผม เข้าร่วมคาขับเรือ อืมแต่รถระบักไปเลย ไปเลยบิดเลยโอ้ย ผมหายใจไม่ออกผมหายใจไม่ออกผมหายใจไม่ออกไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้ ไปกูหนึ่งตัว สิบ เอาไปเลยจ้า เออเออเออค่าค่าผมไปแต่แต่ โอ้โหเงินลบร้อยบาทโอ้โห ต่อนาทีเอาจริงดิ มันค่าเช่ารถหรือไงเนี่ย หนึ่งร้อยวีเอ้ยเดี๋ยวคนไทยสร้างวะเนี่ยหนึ่งร้อยวีเท่ากับหนึ่งร้อยบาท อืมโอ้โหเสียวเลยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ยาต้นไม้ยาต้นไม้ตีไม่โดน ตีไม่โดนเมียยกล้อโชว์เลยอ่ะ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  อ่าเออเออไม่รู้ตีไปเอ้ยชน ไปไปเอาดาบก่อนเออเออ ขาเอาขาหายไปไหน ขาหายไปแล้ว เออเออเออ เข้าเข้าไปข้างในเอ้ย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  เข้าไป หมอรักษาหมอ หมอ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  รักษาหมอหมอ ขอบคุณมากครับหมอ หมอติดรถไปด้วยไม่ได้หรอกครับหมอ ผมไปคนเดียวแล้วหมอ งานลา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  ไหนนะครับไป อืมเออยกล้อ เออมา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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อน่าจะเป็นนายน่าจะแปลว่านายก เออเออขายขายดาบให้หน่อย ขายขายดาบให้หน่อย ขายดาบให้หน่อย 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 โล ขายดาบให้หน่อย เออขายดาบให้หน่อยสิ เอาเฮีย เอ็มซีสั้นห้าร้อยบาท ใครจะไปซื้อ โอ้ย อ๋อหน้ากากเท่านั้นที่สามารถซื้ออาวุธได้ ทำไม ทำไมคุณจะเป็นไม่อยากผมไม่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 ไปคุณอ่ะ อันนี้คือ เปิดทำเลใช้คอร์สเออ อะไรอ่ะเอา เอามันครับน่ะ ผมอยากได้ค้อน เฮียธรรมดาเอาค้อนให้ผมหน่อยค้อน ค้อน ค้อน เฮ้ยคุณคุณคุณเอาค้อนให้ผมหน่อย ค้อนอะ โอ้ยแหลก แหลกมากโอ้ยเกมคราชเลย เอาค้อนให้ผมหน่อย เย้ได้ค้อนอะไรอ่ะขอบใจมากโหล ไปละดู ไปละเด้อ ในสุดก็รู้แล้วเออ หนึ่ง เอารถออกมาขึ้นมา ขึ้นรถแบบปกติไม่ได้ด้วยซ้ำ ไปละ ผมนั่งรถเข็นคนพิการอะ ติดทะเลเอาทะเลทะเล เออเออเออ ยังกังก็เลยก็เลยก็ใจ เออเออตีเออเออเออตีไปตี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 ไปอีกตีตีไปตีไปมันเออตีตี เย้ นี่ไงบ้าน อ๋อถ้าจะเป็นพระเจ้า คุ้มค่า เออเออตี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 ผนังเออตี ตีไปตีไปเออตีเออตีตีต้นไม้เออตี ตีตี ตีไปเออ บ้านฟรี คุกไปคุกไปตีตีคุกตีตีไปเอาเงินไปเอาตังค์ ค่อนข้างเงียบเลยแหละคุก ไม่จริง น่าจะทำงานหาตังค์ไปเรื่อยๆแหละ ผมรู้สึกเบื่ออยาก อยากไปอยากไปเอาซอสไปไล่คิวคน ไปเอาซอสดีกว่าซอสอาร์ตออนไลน์ ซอสอยู่ไหน ไอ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 อันนี้ซอส ผมไม่เอา เอาขวานมาทำไม ผมไม่อยากได้ขวานผมอยากได้นี้ แคตเตอร์โอ้โหไปแล้ว เอาดาบมา นี่นี่มีก็มีอากาศตรงนั้นเนี่ยโอ้โหได้ บูชาบูชา โอ้ยเยี่ยมบูชาทำไม ไม่ไม่ไม่งั้น อืม อืมโอ้โหเนี่ย ติดติดติดที่นี่นะ ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้โอ้โหไม่ค่อยยาวไม่ไม่ปังอะ ไปสำรวจไปสำรวจเมืองกันดีกว่า เนี่ยเนี่ยอยากโอ้ยเดี๋ยว ผมอยากได้แขนขา อยากได้แขนขาเทียม เงิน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  โอ้ย เย้ได้ขาขาแล้วเงี้ย แขนขาขอบคุณมากครับคุณหมอ ผมไปสำรวจเมืองกันดีกว่า ไปแคสกันผมเอา เอารถของผมไปด้วยเอาขาของผมไปด้วยหา ไปกันเลยเอาขาไปข้างนอกกัน ไปกันดีกว่าไปเงินเงินโอ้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 ย เงิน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  เอ่อ ไปทำอะไรดีเนี่ย เล่นคนเดียวเนี่ยเหรอ น่าจะไม่มีอะไรมากแหละไปสำรวจกันดีกว่า เจอแล้ว เนี่ยที่ที่เพื่อนมาไม่ได้เข้าอ่ะ โอ้ยเอฟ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  เฮ้ จูจูถอยหลังขึ้น เอาเจงดิ เออ เออโอ้ย เออ เออเออเออขึ้นแล้ว เจ็บอะ เดินดีกว่า อันนี้คือจุดโดยสาร รถอารีนาใช่ไหมมีอะไร อันนี้คือข้าวโพดอืม ข้าวโพดถั่วลิสง อืม อืมเนี่ยมันมีถั่วลิสงอยู่ for for fighter อ๋อสำหรับคนต่อสู้ของ Top One Arena ใช่ไหม ไปกันเลยเป็น อืมไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมไม่อยากต่ออ่อ ผมไม่อยาก ผมไม่อยาก ตุย Let's go ไปเลยเงี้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 ยอ่าน่าน่าน่า งั้นไปงั้นเนื้อ เงี้ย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  อืมอืมอืมแขนขาเทียม อืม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  เออตึงตึงตึง หมู่บ้าน ชาว ฮะหมู่บ้านชาวอะไร หมู่บ้านชาวนาอ๋อเมื่อกี้มองมันก็เกิดอะไรเลย หมู่บ้านชาวเอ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  ไปไปไปคุกเข่าเลยตึ๊ดตึ๊ด ตึ้งด้วยก่อนตึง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  ตึงตึงตึง อืม หมู่บ้านบทเรียนใช่ไหมเออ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 ต้นไม้ช่วยชีวิตเออจุ๊บ ไป go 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 เออ เออแจ้งแน่ เงี้ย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  อ๋อเงี้ยเงี้ยเงี้ยที่นี่คือที่ไหน อ๋อ ผมเป็นพวกเดียวกับคุณนะ โอ้ไม่ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ